สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเราชาวค่าย โอเบก Youth Camp สพมนครพนมค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงกิจกรรมสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมด้วยรักและผูกพันนะคะ เสริมสร้างความกตัญญูนั่นเองค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์น้องๆนักเรียนนะคะ ว่าหลังจากที่ทำกิจกรรมแล้วนะคะ น้องๆมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะอ่ะก่อนอื่นแนะนำตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้มกัญญาวีแก้วดวงดี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนหนองแวงวิทยานุกูลค่ะ
สวัสดีครับ ผมท็อป ภัทรกรขันธชา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ มาจากโรงเรียนบ้านขาพิทยาคมครับ
สวัสดีค่ะ ไผ่นะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ มาจากโรงเรียนดอนเสือแดงพิทยาคมค่ะ
อ่าก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูจะขอถามก่อนเลยว่าพวกเราเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่ทำกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้ไปแล้ว
รู้สึกสนุกแล้วก็มีน้ำตาคลอบ้างค่ะ
อ่าสนุกและน้ำตาคลอนะคะ
ก็สนุกสนานมากครับ แล้วก็ทำให้เรามีความที่กล้าแสดงออกมากขึ้นนะครับ
อ่าสนุกกล้าแสดงออกใช่ไหมโอเค
ก็มีส่วนความรู้สึกว่ามีความสนุกค่ะ แล้วก็มีความรู้หลากหลายอย่างเลยค่ะ ที่จะสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
อ่าได้ทั้งความสนุกและความรู้นะคะคำถามถัดมาก็คือเด็กเนี่ยสามารถที่จะนำองค์ความรู้ที่ได้รับหลังจากทำกิจกรรมไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างคะ
จากวิดีโอที่พี่ต้นขิงเปิดให้ดูนะคะ ก็ทำให้เรารักตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นค่ะ
อืม
ในกิจกรรมที่ผ่านมานะครับ ก็มีการสอนให้เรารู้จักถึงความกตัญญูครับ ความกตัญญูต่อพ่อแม่ ความกตัญญูต่อแผ่นดินเกิดครับ
อืม
ค่ะ จากที่พี่ต้นขิงได้พูดมาข้างต้นนะคะ คือเราจะมองปัญหาที่เป็นความทุกข์ต่อเรานั้น ให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเราได้ยังไงค่ะ
อืมได้ครบทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรักตัวเองนะคะ ความกตัญญูแล้วก็สามารถวิเคราะห์โจทย์ตีปัญหาได้แตกแล้วก็แก้ปัญหาให้ได้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณค่ะ
บ๊ายบาย